สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูที่ดินแบ่งขายนะฮะ เป็นที่ดินใกล้ตัวเมืองเชียงราย 12 กิโลเมตรนะฮะ อยู่ที่บ้านโป่งฮึ้ง ตำบลห้วยสัก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ที่ดินแปลงนี้ติดถนนอยู่ 2 ด้านนะฮะ เป็นที่ดินถมแล้วนะฮะ หน้ากว้างอยู่ที่ 40 เมตรนะฮะ ความลึกอยู่ที่ 34 เมตรนะฮะ สามารถแบ่งครึ่งขายได้นะฮะ ที่ดินแปลงนี้ ก่อนนั้นตั้งราคาขายไว้ที่ 1,548,000 บาทนะฮะ ปัจจุบันนะฮะ ลดราคานะฮะ ลดราคามาเหลือเพียงแค่ 1,350,000 บาทนะฮะ ก็ลดราคามาเกือบ 200,000 บาทกันเลยทีเดียวนะฮะ วิวภูเขานะ เป็นวิวดอยปุยนะฮะ สวยมากเลย ดูจาก ภาพมุมสูงนะฮะ อยู่มุมต่ำมุมสูงเห็นวิวนี้นะฮะ เห็นวิวดอยปุยนี้เลยนะฮะ อยู่ใจกลางชุมชนนะฮะ มีเพื่อนบ้านทุกทิศทางนะฮะ มีไฟฟ้าน้ำประปานะฮะ อินเทอร์เน็ตเข้าถึงนะฮะ นี่นะฮะ บรรยากาศด้านหลังของแปลงที่ดินนะฮะ ไปตลาดสดก็เพียงแค่ 900 เมตรเองนะฮะ ที่ดินแปลงนี้นะฮะ อยู่ใกล้เทศบาลห้วยสัก 1.2 กิโลเมตรนะฮะ ถมสูงกว่าระดับถนนด้านหน้านะฮะ มีร่องรำเหมืองระบายน้ำนะฮะ ด้านหน้าแปลงก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะฮะ ด้านหลังแปลงก็จะเป็น วิวทุ่งนาแล้วก็เป็นวิวเขา เป็นที่ถมนานแล้วนะฮะ ประมาณ 5 ปีได้ พร้อมสร้างบ้านนะฮะ ที่สำคัญน้ำไม่ท่วมนะฮะ พื้นที่ตรงนี้น้ำไม่ท่วม ตอนนี้เชียงรายก็ฝนตกหนักนะฮะ ฝนตกหนักมาก ก็ โซนนี้นะฮะ เป็นที่สูงนะฮะ เป็นที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว น้ำจะไหลไป อำเภอเวียงชัยนะฮะ หรือว่าลงทะเลสาบหนองหลวงนะฮะ ทั้งหมดเลย ด้านหน้าแปลงก็จะเป็นถนนคอนกรีต ด้านหลังแปลงก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะฮะ กว้างอยู่ที่ 6 เมตรนะฮะ รูปแปลงสวยเลยทีเดียวนะฮะ รูปแปลงสวยมาก เอกสารเป็นโฉนดครุฑแดงไม่ติดภาระนะฮะ แปลงนี้ ลูกค้าท่านไหนที่อยู่ต่างประเทศก็สามารถมอบอำนาจให้ญาติพี่น้องมา กระทำการแทนได้เป็นชื่อของท่านเองได้เลยนะฮะ ก็ลูกค้าท่านไหนสนใจนัดดูที่ดินหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0932927167 หรือว่าทักไลน์วสันต์ .thailand นะฮะสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ